นะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แบบลมแรงคักเด้อยโสแหม
เมียบ้านบ่
โอ้โอ้โอ้ยเอาไป
หนาว
พ้องไปสั่งพ้องไปหยังก่อน
บ่รู้
บ่เล่นไฟสิคะ
คันเมียน่ะเมียเอาเกียร์เนี่ยซั่นดอก
โอ้ยสร้างมันเขาก็อย่าไปสร้างเขา
ขนมหมกที่เฮ็ดมื้อเช้านี้
อืม
เป็นจั่งซี้
โอ้
เด้อ
เมื่อวานบ่มันกูลืมดอก
ห้าสู
หือ
สิเอาอันไปจัดสุ่มพะนะ
ซุ่มเฮ็ดหยังเด้อ
หือ
โอ้ซุ่มแมลงน่ะ
ซุ่ม แมลง
เออ มาเล่นไฟกับเผาเจ้าของ
แกะจั่งซี้นี่แกะออกมามันก็สิเป็นแบบนี้ นี่ที่เฮ็ดมื้อ มื้อเช้านี้ที่ลงคลิปไว้ นี่ ไส้เยอะมาก
ใส่มะพร้าว
หนาว ต้องนั่งตากแดดบ่ไหวหนาวพี่น้องเอ้ย หนาว หือ
รู้จะได้เกียร์ใช้ใจป่าคันบ่บอกมันเอามา
หวาน อืม แซ่บ
ยาก็ใส่อีใส่อีอีนั่นอีใดไปก็ได้ตัว
อืม
แล้วมีรถดีอยู่บ่
แบกไปก็ได้ดอกเขาหลายคนอยู่ดอก
อื
อืม
ม
อืม
เตะน้ำบักจับแล้วนั่นน่ะ
เตะโลดคนเก่ง
แซ่บ
ผู้ใดบ่เตะบ่เก่งเด้กูว่าเตะโลดเก่งอยู่
แซ่บเด้อ
น้ำบักจับเตะพุ่นโลด
แซ่บบ่ยายทวด แซ่
แซ่บ
บักเจ็ดทีน่ะที่เตะ
บเด้ อ
แซ่บ
อืมแซ่บ
อืม
เคทีน่ะ
อืม
เตะน้ำบักจับดูเคที
อืม
ยายทวด
อืม
อืมอืม
เออเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วมันจังอุ่นดีอยู่
อืม อืม
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
อืม
ลมไม่พัดอุ่นดี
อืม
หนาวบ่ยายทวด
หนาวหนาว
โอ้บ่นอนเด้อใคร
ใครหยัง
มื้อนี้คันคายรีสอร์ทสิเปิดแล้วจ้า
รีสอร์ทห้องน้ำ
รีสอร์ท คันคายรีสอร์ท บรรยากาศดีค่ะ มันสิเป็นป่าไผ่แหมสวนไผ่แล้วก็เป็นบ่แม่นบ่แม่นไผ่มีหนามเนาะ ไผ่บ้านเราไผ่บ้าน
ไผ่กิมซุง
เขาเอิ้นไผ่หยังคะ
กิมซุง
ไผ่ติ่มซุงคือไผ่หยัง
กับไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยง อืมบ่แม่นไผ่มีหนาม นอนได้
เขียนอุทาบาย
แขวนอู่สบายเลย เอาบ่ยายจัน อันนี้ยายจันนะคะ นี่ยายจัน นี่ยายพง
สาธิตให้ผู้ใดฟังเดี๋ยวนี้
เอา เขาสิลง YouTube นี่ยายทวดค่ะยายทวดยายทวด โอ้ย ร้อน
สูงเลยว่ะ
นี่เด้อพี่น้อง
ดับเครื่อง
กำลังสิแบบว่า
ไว้บอดหมดนะ
กำลังสิแบบว่าขนฟางไปเฮ็ดไปเฮ็ดซุ้มแหมไปเฮ็ดซุ้มปีใหม่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งซุ้มปีใหม่
กล้วยให้ว่าควันเอาซะสิ
เออ
เคยเสียวเครื่องเต่งอยู่หุ่น หนาวหลาย
หนาว ประมาณสิบห้าองศาสิบสี่องศาสิบสามสักองศาวะสิบสององศาแม่มื้อเช้าแม่ตอนนี้มันน่าจะประมาณสิบแปดองศา
เดี๋ยวนี้มันแดดแล้ว มันอุ่นๆขึ้นมา
มันมันแดดแล้วเนาะ มันอุ่นน่ะแรงมานี่ก็สิหนาว
อุ้ย
เพราะว่ามันลม
แต่ซุ้มภาคเหนือเขายังอยู่ได้
มันลม เบิ่งดูจักหนาวบ่หนาวเบิ่งบ่ด่ะโอ้ยนอนกระดิกตีน
ตำน้ำเด้อจะพาน้องไปตำไอ้สังกะสีเด้อ
หนาวคักพี่น้อง ลมก็แรง
เอาขึ้นสูงสูง
มาบ้านประมาณจักมื้อวะสามมื้อสี่มื้อหน้าแตกแล้วตอนนี้
เสียกผูกเอา
ที่ศพแยก
มีศพแยกแยกกันแล้ว
ซ้ำนั้นบ่ทันพอเลยเดี๋ยวขึ้นสูงสูงเลย
มีข้าวอยู่มีข้าวอยู่ในกระติกอะมีข้าวกับอันกล่องข้าวกล่องหนึ่ง
บัดคุณหลอดก็ไผ่หรืองั้นมันผู้เดียวน่ะ
พี่เค พี่เคมานี่ก่อนเดี๋ยวสิ
มันหลอดผู้เดียวบ่เดือน
บ่แล้วก็พ่อใหญ่อีหยังพ่อใหญ่สร้างอีหยังที่คือเราสูบอะ
ผู้ใดเพิ่นมาสร้าง
จ้าเกิด
พ่อใหญ่สร้างก็เสี่ยวบักเกดคือสิแม่นลูกอีนางพานี่
พี่เคมานี่ก่อน
อืม
พี่ตี้มานี่ก่อนเร็วตี้มาหวัดดีก่อนหวัดดีครับก่อนกับผมชื่อเด็กชายอะไรเด็กชายป๊อตตี้สวัสดีครับสวยๆอ๋อปัตตดลปนพิตักมันมันตักปนพิตัก
พดล
นี่จอดขวางมันได้
แม่นบ่ ปนพิตักหรือปันเป็ด
คนพิทักษ์
แม่นบ่บ่แม่นดอกปนพิตัก
น้องแม่มันเป็นน้องแม่น้อง
ปัน
แม
นุ่มใส่
ไม่
หนาวบ่หนาวบ่
ไม่
หุ่นแม่มันน่ะ
ไม่หนาวจริงเหรอ
ไม่
ไปลงน้ำไหม
ไม่
ทำไมอะไหนบอกว่าไม่หนาวไง
หนาว นะไม่หนาวอยู่แต่บนบก
ไม่หนาวอยู่แต่บนบกละจ้า
ขั้นอยู่ในน้ำหนาว
เออคือเอาไปหลายแท้
เอาไปโลด
เอาไปงัวกิน <laughs>
หลายหลายมื้อแลงนี่สิจัดซุ้มปีใหม่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า
หมูตะเกียบบ่น
นี่ล่ะผู้นี้ล่ะที่เลาสูบน้ำอะ
อืม
คนหลายคักหลายแรงอากาศด
ไปดังีไฟจี้กินอยู่แต่ข้างหัวโรงค่อยแซ่บ
อากาศดี อากาศดียายทวดยายทวดมืด นี่ผู้ใดนี่
ลายายถามนะเจ้าแม่นลูกผู้ใดก่อน
เอ้ยอุ้ยคือวางซั่นเอ้าคือเป็นจั่งซั้น <laughs>
ลูกแม่นาง
นั่งค่ะ
บ้าเนี่ย
อันนี้คือเจ๊กุ้งนะคะ เจ๊จุ้ง เอ้ย นี่ล่ะนี่ล่ะสาวหมอลำหางเครื่องมื้อนี่ขึ้นแท้หางเครื่อง เอาซ้อมมึงกันนะซ้อมมึงดู
แรงเด้อค่ะมันแรง
อาโมกูเนี่ย
หางเครื่อง
เออเกี่ยวกันมันเถอะ
หางเครื่องได้นี่มื้อนี้
ไอ้หมักนัดมันหยังเนี่ย
อันนี้นักร้องค่ะนักร้องแลงสิอัดให้ฟังให้อัดให้เบิ่ง
เนี่ย
แม่ป่ามาแรงมาเล่นพี่เด้อ
หนาวเลย
โอ้มาต้องกลับนอนพี่ละ
หนาวอยู่
ไปกันได้จ้า
น้องฟ้าใช้มามาบ่น้องฟ้าใช้น่ะ
เฉยๆบ่